สวัสดีครับกลับพบกับคลิปของ Thai Sketch นะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวนะครับหมึกนะครับ KWZ Ink นะครับ เป็นหมึกนะครับสี Turquoise นะครับ โดยผมซื้อสีนี้มานะครับ เพราะผมเป็นคนชอบสีโทน Turquoise นะครับ Turquoise นะครับก็จะออกสีฟ้าฟ้าเทาๆนะครับ สวยดีนะ เมื่อก่อนนะผมจะใช้ Turquoise ของ Lamy นะครับกระปุกนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าโอเคไหมนะครับ เป็นแบบไหนนะ สีเป็นยังไงนะครับหมึกที่เราจะมาดูกันนะ KWZ Ink นะครับ ก็จะเป็นหมึกสำหรับปากกาหมึกซึมนะครับ ขนาด หกสิบ มิลลิลิตรนะครับ อืมเป็นกล่องใช้ได้เลยนะ สีนะจะเป็นสี Turquoise นะครับ IG Turquoise นะ สีประมาณนี้นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เป็น Turquoise นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะดูนะ แกะมาใช้เลยนะ โอ้ โอ้ เขาก็แพ็คมาเรียบร้อยเลยนะ ข้างในมีก็ เป็นกล่องเป็นสองชั้นนี้นะครับ นี่ก็แพ็คมาเรียบร้อยเลย สวยเลยนะ ต้อง ต้องใช้ตัวตัดตัดนะ เดี๋ยวลองตัดดูนะ ก็ใช้มีดพับผมนะครับ จริงก็ฉีกก็ได้นะ เออ ไม่เห็นต้องใช้มีดเลย อืม นะครับ หน้าขวดก็มีฉลากนะ ก็เป็น Turquoise นะครับ สำหรับปากกา fountain pen นะครับ ทีนี้ผมก็จะขอใช้พู่กันนะ ลองแต้มดูก่อนว่ามันเป็นยังไงนะ โอเค จะได้เห็นสีชัดๆนะครับ โอ้ มีปิดตัวนี้มีชั้นหนึ่ง โอ้ สวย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  สีสวยอะ โอ้ สีสวย สีออกสีฟ้านะ อ่า สวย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  ทีนี้ผมขอ test อะไรสักอย่างหนึ่ง ผมมี Turquoise นะครับ ของ Lamy นะครับ เมื่อก่อนผมใช้ของ Lamy นะครับ นี่นะ เออ Lamy มันจะ ออกใสๆกว่า ออกน้ำเงินกว่า นี่นะ นี่คือหมึก Turquoise ของ Lamy นะครับ ก็จะดูน้ำเงินน้ำเงินกว่า แต่อันนี้มันจะเป็น Turquoise กว่านะ ออกแบบตุ่นๆกว่า นี่นะครับ อันนี้จะ นะครับ ผมจะขอลองด้วยใช้ตัว G Pen นะ ในการลองก่อนนะ เพื่อดูเส้นนะครับ เส้นสวยนะ เส้นสวยนะครับ ว่าสีมันสวยดีนะครับ แต่ถ้า Turquoise ของตัว Lamy เนี่ยมันจะ มันจะน้ำเงินน้ำเงินไปนิดนึงนะ จะฟ้ากว่าก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ผมซื้อ turquoise มาทำไมนะครับ จะเอาไปใช้กับปากกาตัวลามี่นะครับ สี turquoise นะครับ ทีนี้ผมอยากเปลี่ยนนะ อืมนะครับโอเคนะครับผมชอบนะ อันนี้มันน่าจะมีตัวของตัวสีของลามี่ค้างอยู่นะ ราคาจัดว่าใช้ได้เหมือนกันนะ ราคาสูงนิดนึงนะครับ ก็ประมาณ หกร้อย กว่าบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณครับผม ก็ขอบคุณครับที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะ หากผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งช่องเรานะครับ สุดท้ายนะครับ ขอให้ทุกคนวาดรูปอย่างมีความสุขนะครับ บาย